กลับมาในเกม Xdefiant กันอีกแล้วครับ วันนี้ผมมีปืนหนึ่งกระบอกที่น่าสนใจมากแล้วก็สนุกมากมาแนะนำกัน นั่นคือ MP7 นั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งปืนที่อยู่ในตระกูล SMG ที่บอกเลยว่าเล่นมันมากๆครับจะโหดขนาดไหนนั้นก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์มาใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และใครที่อยากเติม Warzone นะครับทั้ง PC และใน mobile เติมโค้ดเกมก็รับเติมด้วยนะครับ และตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับ ถูกลงกว่าเดิม 50%ครับ ใครสนใจอยากเติม CP ราคาถูก สามารถจัดได้เลยที่ Termcodegame นะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ โดยตัว MP7 นะครับจะปลดล็อกโดยการใช้ SMG กระบอกไหนก็ได้นะฮะหรือว่า MP5 ก็ได้ที่เป็นตอนแรกอะเอามาใช้นะครับเป็น loadout แรกนะครับใช้ก็คือยิงในส่วนของ point blank kill ก็คือยิงระยะใกล้มากๆนะครับใช้ SMG ฆ่าอันนี้ก็จะปลด MP7 มานะครับแต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องปืนผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งหลายๆคนถามกันมาเยอะว่าพี่ครับปรับเสียงพูดในเกมให้มันเบายังไงไอ้พวกเสียงตัวละครที่มันจะพูดตลอดเวลานี่ dialog ครับนี่ไปที่ตั้งค่าตรงนี้ setting นะครับไปที่ setting นะครับไปที่ audio แล้วก็ไปในส่วนของ dialog นะครับปรับให้มันเหลือสักประมาณนี้ก็พอไม่งั้นเสียงมันจะดังมากผมเชื่อหลายคนเจอกันก็ มาบอกวิธีในคลิปนี้แล้วกันนะครับส่วนตัวปืน MP7 นะครับเป็นปืน SMG ที่มีกระสุนเริ่มต้นมาให้ถึง30 กว่านัดเลยนะครับแถมมีอัตราการลั่นกระสุนที่รัวมากซึ่งตอนนี้ผมแต่งมาประมาณนี้นะครับซึ่งถึงบอกครับการแต่งปืนในเกมนี้ไม่มีถูกผิดอยู่ที่คุณเล่นแล้วก็อยู่กับที่เลเวลที่คุณปลดนะซึ่งผมก็ปลดมาเลเวลประมาณแล้วผมว่าแต่งประมาณนี้เขียวหมดทุกอย่างน่าจะเดือดแน่นอนไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะเดือดขนาดไหนครับสำหรับ MP7 มาผมเข้าเกมมาแล้วครับจริงๆตัวเวกเตอร์อีกกระบอกหนึ่งที่เป็นที่เขาเรียกกันว่าอะไรคิสซูเปอร์วีอ่ะ กระบอกนั้นก็ดีนะฮะ แต่ว่า อีกกระบอกผมว่ากระบอกนี้น่าจะเล่นง่ายกว่าเพราะว่าในช่วงต้นเกมมันสามารถ มีในส่วนของกระสุนถึง35นัดแต่ว่าตัวเวกเตอร์เนี่ยต้นเกมอาจจะเหนื่อยๆหน่อยเพราะกระสุนมีเพียงแค่ น้อยมากอ่ะ มีเพียงแค่เท่าไหร่เอง ยิงก่อนยิงคนก่อน reload ข้างหน้ามีคนแน่นอน ตาย2 reload ฮะโอเค มันมีเพียงแค่25นัดเองนะเท่าที่ผมจำได้นะครับดังนั้นก็จะลำบากนิดนึงในการเล่นนะ โอ้ตรงนี้หลายทางไม่น่าเล่นเท่าไหร่ฮะ ซึ่งตอนนี้ EXP คูณอยู่ด้วยนะครับ EXP level ปืนนะฮะใครที่อยากเก็บ level ปืนนะฮะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะฮะนี่กระสุนเยอะฮะ40นัดด้วยนะอันนี้ผมก็ใส่ แม็กเพิ่มมา นี่ก็เป็นข้อดีครับ โอ้หลายตัวหลายไม่ไหว <laughs> ว่าจะถอยก่อนเจอ3ตัว เป็นแบบแม็กเพิ่มมาเป็น40นัดนี่ถือว่าเยอะนะ ยิงอะไรเพื่อน โอเคเนี่ยนิ่งนะเนี่ย24นัดก็คือเหลือประมาณค่าประมาณ2คนนะครับนี่คือข้อดีเลย นี่ฮะ ยิงแบบชิวๆครับ แต่งมาแบบ control ง่ายครับแบบนี้ ไปฮะข้างหน้าน่าจะมีคนอีก เห็นยิงไม่หยุด ยิงด้วยดิเพื่อนกระสุนผมเยอะ ขวามือมีคนมาหรือเปล่า ตายฮะ reload โอเคฮะได้ hot shot ไปแล้วมาผมวิ่งไวแล้วฮะ คนอยู่ไหนดีกว่า มุมนี้ไม่น่าเล่นฮะมุมปั๊มตรงนี้ไม่น่าเล่นเพราะว่าเราจะเสียเปรียบมาก โอ้ยแล้ว โดนไฟดิเมื่อกี้เลือดหายเลย ยิงตูครับ double kill ไปฮะ หลังยิงมาเพื่อน โอ้เยอะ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 ถอยก่อน หามุมเล่นใหม่ข้างหน้ามีตัวตาย reload ข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก อยู่ไหน ตายโอ้โหมาหลายทางเหลือเกินมีคนปาระเบิดฮะข้างหน้าน่าจะมีคน แต่ถ้าระยะประมาณนี้กลางๆเนี่ยยังไงโอกาสแพ้พวก AR ก็ค่อนข้างสูงนะอาจจะเจอพวกแบบที่ผมทำคลิปไปนะไม่ว่าจะเป็นตัว MDR ตัวในส่วนของอะไรนะ MDR ด้วยแล้วก็ AK อะไรอย่างเงี้ยโอกาสที่คุณแพ้ก็จะค่อนข้างสูงนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะคือถ้าเล่นหนังแคบๆเนี่ยกระบอกนี้ตอบโจทย์มากแต่ถ้ากว้างหน่อยก็อาจจะลำบากนิดนึงมี ultimate แล้ว ตาย reload ปึ๊บปึ๊บ ทางซ้ายเหรอเพื่อนสวัสดีครับ ตรงนี้เลยแล้วกัน บูทไปครับ มาดิครับเพื่อนระยะนี้ บอกเลยว่าเลือดผม200อย่างนี้ไม่กลัวอะไรแต่ตอนนี้ต้องกลัวแล้วเพราะเราเอาวิ่งออกมาแต่ยิงสบายอยู่ ข้างหน้านั้นมีคน ตายหนึ่ง reload อ้อมมา อ้อมซ้ายมาน่าจะมีคนหรือเปล่า ผมคิดว่ามีนะ โอ้โหขึ้นบนไปละเพื่อนฆ่ามัน ได้เปล่าสวยฮะโอเคก็ยังดีอยู่ โอ้โหเกือบตายแต่โดนขวาเมื่อกี้โดนทั้งขวาทั้งซ้ายเลย ข้างหน้ามีตูเพื่อนตายอยู่ reload ไปฮะ วิ่งเข้าไปกันเถอะโยนยาไป ฮิวหน่อยฮะ จริงเล่น location นี้ก็ดีอยู่ โอ้ศัตรูเยอะจังครับพี่ชายขวามีคน ตายหนึ่งเหรอ มีตัวข้างหน้า อ้อมมานี่อ้อมมานี่แน่นอนเพื่อนเจอกันใน3 2 1โอเคสวยมาก น่าจะมีคนอีกนะ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าน่าจะมีแหละฮะ อันนี้แค่ต่อๆ <laughs> ระยะนี้ต่อๆไป โอเคเล่นลำบากอยู่ต้องหามุมเล่นนะ มีคนอ้อมมา ultimate ด้วยโอเคสวย มีคนมาเปล่า ข้างหน้ามีคน ตาย reload โอ้ไม่ทัน โดนข้างหลังอีกแล้ว สวัสดีพี่ชาย ตาย reload มีคนอ้อมมา กดค้างได้นะฮะ ตูนี่นะ ตายพอดีโอเค เข้ามาไปก่อนหนึ่งลูกเย้ยมุมนี้ไม่ดี ย้ายก่อนย้ายก่อนตรงนี้ข้างบนมีคนโหมันไล่ล่าผมดิ เปิดมาอีกตาย reload มีคนอ้อมหลังมา หรือเปล่าเพื่อนเรายิงอยู่เพื่อนเราตาย แล้วผมมาเก็บฮะผมมาเก็บให้เพื่อน มีป่ะ ตายเพื่อนเอ้ยเราได้บุญแล้วนี่ว่ะ โอเค หา location ดีๆเล่นครับข้างหน้านี่มีคนแน่นอน อ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่าแต่จริงๆเราโดน tag ใน map นะฮะดังนั้นเล่นระวังนิดนึงฮะ เออตายอยู่ reload โอ้ยมันวิ่งมากดระเบิดอีกแล้ว มีศัตรูเพื่อนตายโอเค คน ultimate ว่ะ โอ้ ยิงช่วยอยู่เพื่อนตายปะ ตาย เมดมา สักหน่อยมั้ยล่ะเพื่อนมา ultimate ใส่อะไรนี่ ฝั่งนู้น goggle เหมือนกัน มาดิเพื่อนมา goggle เหมือนกันผมก็มีฮิวเหมือนกันนะเพื่อนมาดิ ระเบิดขวามา ตาย โอ้เยอะอยู่ระเบิดเพื่อนระเบิด โอ้โห location ไปไหนไม่ได้เลยตรงนี้ดูจากแต้มครับเราจะชนะแล้วทุกคน ไปฮะวิ่งใส่กันดีกว่า โดนระเบิดตัวเองเนี่ยแหละ นัดเดียวโอ้โห ใจเย็นเพื่อนๆ โอ้ ultimate เหรออ๋อไม่นี่หว่ายิงธรรมดาเรียบร้อยฮะชนะ แบบหล่อเท่ยืนรอเลยนี่ไงล่ะ <laughs> เก็บที่หนึ่งไปครับไงดุเดือดจัดๆบอกแล้วปืนมันเดือดนะยิ่งหนักแคบๆนะบอกเลยว่ากระบอกนี้ตอบโจทย์มากเพราะคุณสามารถ hip fire ได้ด้วยนะคือแบบคลิกซ้ายค้างแบบไม่ต้องเล็ง เดือดอยู่เดือดอยู่ไปสักเกมนึงมาลุยกันต่อครับรอบนี้ผมก็ลองแต่งมาแบบให้คล่องตัวมากขึ้นนะครับก็แต่งมาตามนี้นะครับก็จะเน้นคล่องตัวแล้วเปลี่ยน feel บ้างซึ่งเมื่อกี้ถามว่าคล่องตัวไหมคล่องตัวอยู่แล้วแต่ก็ลองเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งซึ่งก็ที่บอกครับเราสามารถเล่นได้เต็มที่เลยอยากจะเล่น เน้น control เน้นคล่องตัวเน้นวิ่งใส่อยู่ที่เราเล่นได้เลยนะครับนี่ก็เป็นผมว่าข้อดีของการแต่งปืนในเกมนี้นะครับสำหรับ xdefiant นะไปครับลุย ตายไปหนึ่งฮะข้างหน้ามีตัว reload ตายป่ะข้างหน้า มันยังไม่ตายฮะมันวิ่งไปแล้ว นี่ฮะแบบนี้ได้โยนยาไปก่อนหนึ่งที เหมือนจะมีตัวนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ โอเคตายหนึ่ง reload ไปฮะอันนี้ก็ผมบอกครับอยู่ที่เราแต่งฮะเล่นแบบไหนก็ได้ฮะไม่มีข้อห้ามอยู่แล้ว นี่ฮะอันนี้ก็จะคล่องตัวกว่านะฮะเล็งไวขึ้นโขบไว นะแต่ว่า <laughs> ระยะเหมือนเดิมครับระยะกลางๆก็ลำบากอยู่แต่ขึ้นก่อนฮะถือว่าได้อยู่ ศัตรูเพื่อนตายตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งได้สองตัวได้อยู่ เมื่อกี้ถ้าผมมีที่กำบังผมน่าจะรอดนะแต่เมื่อกี้พอดีไม่มีที่กำบังครับเดี๋ยวไปก่อนหนึ่งลูก Hot Shot down ไปละ ใครจะเป็น Hot Shot ต่อเพื่อนเราแน่ๆ ตาย reload โอ้โหแล้วเจอจับเจอสองตัวสู้ไงอ่ะขวามือมีตัวหนึ่งนะเพื่อนอ้าวตายละ มีอีกตัว ตาย reload มีอีกป่ะ ระยะนี้ยิงได้ฮะยิงได้แค่ต่อๆนะฮะ ขวามีตัว ยื้อเพื่อนอยู่ โหป่ะ ตายอยู่ reload นี่ตัวหนึ่ง เคลียร์ก่อนค่อยเคลียร์ฮะไม่รีบ มาฮะได้ boost พอดีเลย วิ่งใส่กันแล้วคราวนี้ ปืนหมดเอ้ายิงไม่ทัน <laughs> โอ้โหในนู้นมีตัวเยอะอยู่นั่นน่ะ ไม่ตายด้วยเพื่อนจะตายน่ะ สวย มันอ้อมมายิงฝั่งนี้อะ โอ้เยอะมาก reload น่าจะมีอีกตัวนะผมเห็นอยู่ นัดเดียวสวยโดนขวาอีกแล้วเพื่อนเราโดนมุมนี้คือเสียเปรียบมาก วิ่งใส่ข้างหน้ามี2ตัวฮะ น่าจะมีการอ้อมยิงกัน ตายยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ เกือบตายอยู่ ได้เพื่อนน่าจะได้ปะ โอเค วิ่งอ้อมมาหากระสุน เกือบตายตัวนึงเพื่อนเราซับอ่ะแล้วศพมันค้างกันวะน่ะ ultimate จะมาแล้วฮะ สวยอยู่เพื่อนขอบคุณครับ โอ้ location ดีจัดคว้ามือไปก่อนหนึ่งลูก ขวามือมีคนเหรอ ตายฮะโอเค ฝั่งนู้นอยู่นู้นก็หมดเลยเหรอผมมี ultimate อยู่นะ โอ้โหเจอสองตัวเจอสองตัวนี่ไงก็สู้ไม่ได้นะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะใช้ปืนไหนโหดแค่ไหนเจอสองตัวรุมยิงไงก็ตายครับเพราะว่ามันตายค่อนข้างไวแล้ว ultimate เรามา ต้องหาใช้จังหวะดีๆครับ ยาอยู่ตรงนี้เปิดเลยฮะ ได้เปรียบแน่นอน มาดิเพื่อนนั่นแหละฮะ ไม่ตายอีก โอ้โหมันเอาทุกอย่างเหมือนกัน ฮิว ระยะนี้สู้ไม่ได้ต้องวิ่งใส่ ทีละตัวหน้ามีอีกตัว โอ้โหแล้วโดนทุกทางเหมือนกันประตูยังอยู่ข้างหน้าโอ้โหเต็มเลยประตู ซ้ายเยอะมากอ่ะ มีคนอ้อมมา เอาให้ตายก่อนเอาตัวอ้อมก่อน ผมต้องอ้อมไปลุยเขาแล้วมั้งตรงนี้ ตาย ตายโอเค เย้ย ข้างหลังมีคนมา โอ้ผมก็ตายผมก็ตายถอยก่อน ผมไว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 กว่า ดันนะเปล่า โอเคข้างหน้าได้อยู่ โอ้หามุมใหม่ฮะวิ่งติดอะไรนี่ สวยมากเย้ยกำลังจะโยนยา ประตูครับเพื่อนตาย reload โยนยาไปก่อนหนึ่งที น่าจะมีประตูข้างในปะ ข้างหลังเหรอข้างหลังมีตัวหนึ่ง ข้างหน้าก็มีเหมือนกันสวยมากเพื่อน โอเคตายหน้ามีอีก แต่นี่ข้ามไม่ได้ฮะ ultimate อย่างนี้ข้ามไม่ได้ครับข้างหน้ามีตู้ ยิงไปก่อน ซ้ายมาโอเค ยิงไปอีกหนึ่งโอ้โห location นี้แย่มาก เพื่อนเราอยู่ปะ โอเคโยนยาไปก่อน เล่นลำบากอยู่ ตาย โอ้เยอะจังเลยเพื่อนโอเค เพื่อนเก็บ2เราก็ช่วยเพื่อนอยู่ ต้องจูงนิดนึงฮะบางทีบางจังหวะเรากระสุนหมดอะไรอย่างงี้นะ ไม่ตายเหรอเพื่อน นี่เราก็แพ้ระยะครับแต่ว่าไม่เป็นไร พอยิงสู้ได้ถอยก่อน ไม่ไหวตรงนี้ไม่ไหวมุมนี้ แต่เดือดมากฮะรอบนี้ ระเบิดเยอะมากเลยเพื่อนยิงอะไรกัน เราจะแพ้ว่ะทุกคน เรียบร้อยฮะ น่าจะจบตรงนี้ฮะ แต่เราไม่ซีเรียสครับก็อีกหนึ่งปืนที่เล่นสนุกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่เรียกได้ว่าคล่องตัวนะครับจะแต่งคล่องตัวจะแต่งยิงไกลอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่อ่ะ high score เหมือนเดิมครับ gongza ครับ ก็เอาไปเล่นก็ได้นะหรือว่าจะเล่นตัวไฟก็ได้ที่ทำให้ยิงแล้วแบบมี damage เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่คนเลยแต่เป็นปืนที่ผมแนะนำนะครับให้เล่นกันเพราะเป็นปืนที่ดีมากนะครับโอเควันนี้มาเล่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับสำหรับวันนี้เอาไว้ที่ทุกคน สวัสดีครับ